แบบนี้ขวามีไว้ยืนครับซ้ายมีไว้จ้วง นักมวยในทีมของฟาชัดมวยไทยยิม
ถ้าไปดูหน้าตาอายัดนี่น่ากลัวนะครับเวลากาดเวลาตำปากปั้นหน้า แต่ว่าเจ้าพญา
เจ้าพญาครับแข้งซ้ายไปแล้ว โอ้โหดึงจังหวะต่อยซ้ายดีเหลือเกินครับ แหมดูเหมือนจะว่ายน้ำเข้ามานะครับอายัด
โดนแล้ว
ดึงหลบสวยครับโอ้โหแข้งซ้าย
โอ้ยโดนขวาเหมือนกันนะครับหมัดครอสเจ้าพญาแล้ววางเดินตัดขวาแล้ววางซ้ายนะครับวางซ้ายอ้าว
แหมจะปักศอกครับโอ้ย ซ้ายหนักจริงๆครับ ดูแกปั้นปากไต่เข้า
โอ้โห
โอ้โหอัดเข่าซ้ายเข้าไปครับออกหมัดแข้งเข่า
โอ้โหพอจะเจ้าพญาอายัสอ้าวเดี๋ยวดูครับ ใครจะเจ๋งกว่ากันครับซ้ายกับขวา เอาครับต้องชิงกันออกหน่อยครับ เดินเบียดเข้าไปแล้วก็ถอยพังครับเพราะว่ารู้กิตติครับดีนะครับว่าซ้ายหนักแรงนะครับ
แต่แกถอยดีจริงๆครับดูครับสู้
นี่โยกดึงนิดเดียวครับ หลุดหมด
นั่นเลยครับเจ้าพระยาครับ
โอ
อ้าวร่วง้สิครับแบบนี้
ย
โอ้โหนี่ครับ
เจอศอกครับ
แหมนี่ครับหนีเด้งไปเด้งมานี่ โอ้โหต่อยหลุดก็โดนครับซ้ายกับขวา
โอ้ยโดนซ้ายแล้ว
โอ้บูบวาบบูบวาบ
รอดไหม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 
โอ้เอียงข้างกันนะครับตอนนี้ครับอายัสรินฟ้าต้อง
บริเวณบริเวณใบหูด้านด้านขวานะครับ เหมือนจะมีรอยฉีกครับน่าจะโดนแข้ง
ไหลไปติดมุม โอ้ยโดนหมัดขวาต้องระวังนะครับ
นี่ขนาดซ้ายข้างเดียวครับ
โอ้ย
โดนแต่ละดอก
เอาอย่างไงครับโอ้โห
โอ้โอ้ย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 
วูบว่าไปมาเอาหมุนครับ กรรมการว่ายังไงยังไม่นับนะครับเปาตุก ไปต่อครับ โอ้ตอนนี้เกร็งไว้แน่นครับโอ้แต่ว่ามันไม่ทันออกสิครับซ้ายเจ้าพญาไปก่อน ซ้ายมาอีกโอ้ยเจอศอกครับหน้าผาก โอ้โหก้มลงมาต้องระวังครับแข้งนี่รออยู่แล้ว
แม่จะก้มต่อยขวานะครับ เจ็บปวดไปหมดแล้วครับโอ้ยหมุนหัว
เอาเอาโอ้โห
โอ้
โอ้โห ขึ้นก้านคอครับ
ย ไหวหรือเปล่าครับ
ครับแม่ถึงกับเซตามเข้าไปครับเข่าเต็มเต็มหน้าศอกอีกหนึ่งชุดโอ
แหม้
ยมึนไปมึนมา
บทจะทนก็ทน
เพชรปตอนี่โดนสวนเหมือนกันนะครับเจ้าพญาครับ เจอทีเด็ดของอายัสนินฟ้าแล้ว นี่ครับแม่แกจะกอดเข้าไปก่อนครับโดนเข่าไป นี่ครับจะถอดใจเหมือนกันครับโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง หนีครับหนีแทบจะวิ่งหนีหมุนมา นี่ก้มไปเจอแข้งครับ แหมวันนี้เจอพลังการบุกของเจ้าพระยานี่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับ อายาซาลินฟานักมวยจากอิหร่านนี่ครับเจอศอกวูบวาบอีกแล้ว แม่แล้ววันนี้ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพระยาออนโชว์เลยครับ เรื่องของศิลปะเรื่องของอาวุธนี่ครับเข่าลงเจ้าพระยาเพชรปตอครับนักชกจากเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาครับชนะคะแนนอายาซาลินฟาจากอิหร่าน